โคตรไกล โดน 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 ถือ ถือนะ อุ้ย กราบสวัสดีครับนานากะมาพอกับสองอีสานพาเราอีกแล้วเนาะครับนานา มื้อนี้ก็บ่ได้คิดว่าสิมาครับผมเพราะว่าก็ สายแล้วครับพาแม่เรามาตกเบ็ดครับพูนแม่เราตกเบ็ดอยู่พูนครับผม โดนเท่ากับจอนี้เนาะครับ ก็เลยกะว่าสิพานานามายิงปลาน้ำครับ ดีกว่าพาเรามาซื้อๆเนาะครับผมเฮาก็ถือโอกาสมายิงปลาน้ำ ไปครับนานาไม้ที่เฮามายิงก็สิเป็นไม้เก่าๆนี่แหละครับ ที่เฮาเคยลงไปคลิปที่แล้วเนาะครับที่เป็นไม้หกนี่ครับนานา เพื่อการเสียเวลากะเดี๋ยวพานานาไปยิงปลากันก่อนครับผม เดี๋ยวมาสรุปกันว่ามื้อนี้เฮาสิได้บ่ได้ครับไป ปลาดุกนานาปลาดุก มันคือลอยแบบนั้น ผมเห็นปลาดุกลอยนั่นน่ะ เดี๋ยวมาซูมเบิ่งครับเดี๋ยวเผื่อมันลอยอีก เห็นปลาดุกครับ ปลานิลใส่สวยด้วย โอ้ปลานิลก็แค่แห้งนั่นน่ะ เฝ้าเบิ่งปลาดุกดีกว่าครับ แดดมาแล้วบาดนี้ โดนครับนั่นน่ะ ปลาดุกครับ ปลาดุกมาได้จังไดครับ แปลกครับ นี่ครับนั่นน่ะปลาดุก เหมือนมันโดนอีหยังสักอย่างครับ นี่ครับนั่นน่ะปลาดุก ปลาดุกอีหยังครับแบบนี้ โอ้ปลาดุก เหมือนมันสิไข่ครับนั่นน่ะตัวดำมับเลย ตัวแรกของเราเปิดมาเป็นปลาดุกเนาะครับนั่นน่ะ ผมยังงงอยู่ครับ ปลาดุกมันมาได้จังไดในร่องนี่ แปลกครับไปเดี๋ยวไปตามปลานิลต่อครับผม ปลาบ่ค่อยขึ้นครับนั่นน่ะมันนี่ ใส่ปลาดุกไปตัวหนึ่งว่างั้นนี่ เราก็บ่ทันเห็นปลานิลเลยครับ เป็นฝูงเลยนะแต่ว่าตัวน้อยเดียวครับ โอ้ เหมือนน้ำจะเสียน้ำเนาะครับมื้อนี้ พูดครับนั่นน่ะเต็มเลย โดนครับ ตัวน้อยเดียวครับนั่นน่ะ นี่ครับ ตัวซ้ำนี่ ซ้ำ3 นิ้วครับนั่นน่ะ นี่ครับปลา พูนครับเต็ม แปลกๆครับหน้ามันนี่เหมือนปลานอกเลย ปลาเลนแปลกๆครับ แถมตัวใหญ่ ปลาใหญ่หายหมดครับมื้อนี้ โอ้ยอย่าไกลหูแมงได้บาดนี่ จักแมงอีหยัง ปลาเสียไปใส่เบิดว่า อู้ตัวใหญ่ๆอยู่ใกล้ๆพุ่นน่ะเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว ไกลโพดครับ ถ่ายเพิ่นเขามาไกลจักหน่อย หูอีก บ่โดนครับ ปลานิ่นครับนั่นน่ะ โคตรไกล โดน ของพร้อมนั่นน่ะ โอ้โห พันอย่างไหนเนาะ โดน โดนแล้วนั่นน่ะ โอ้ยเฮาสุ่มมาตั้งโดนครับ ใส่งามครับนั่นน่ะ ใส่สวยครับผม นี่ครับ หลังจากที่เรายืนสุ่มมาโดนครับหลุดแน่ได้แน่ครับนั่นน่ะนี่ หลุน4 นิ้วครับนั่นน่ะ มานมานมานนึกว่าแต่สิบ่ได้ตัวงามๆแม่นั่นน่ะได้เบิ่งแล้วครับมื้อนี้ได้แล้วครับผม ไปนั่นน่ะฝนก็สิมาแล้วเนาะครับพุ่น เมียก็มาตกเบ็ดครับ ไปนั่นน่ะเดี๋ยวตามตัวไปกันครับผม ว่าสิได้อีกจักตัวครับ โอ้ย ถึก ถึก ตัวบ่ใหญ่หรอก มาแม่มาย้อนนั่นละแม่นั่งอยู่หันละ แม่เรามาตกเบ็ดน้ำครับ นี่นะน่ะวูดแม่เนี่ย ตัวงามๆเลยนะน่ะ4-5 นิ้วเลยครับผม เป็นปลาใส่ขีดเนาะ ดินดีแห้งเถอะ นี่ครับผม มานมานมานครับ เลิกแม่ตกอยู่หันละ เดี๋ยวผมนั่งจอบอยู่พุ่น ไปตามกันต่อครับนั่นน่ะ แม่เก็บไหม